สวัสดีค่ะ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จะช่วยเสริมสร้างและปลูกฝังคุณลักษณะความเป็นครูที่ดีให้กับครูวิทย์คณิตค่ะ
หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูตรงนี้ เราก็จะเน้นการ ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ทางด้านวิชาชีพครูเป็นหลัก ในเชิงทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติ ไม่ว่าในเรื่องของการเตรียมการสอน ในเรื่องของฝึกปฏิบัติการสอนในโรงเรียนจริง ๆทำให้คนที่จบเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นครูที่ดีได้
โดยธรรมชาติของวิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กพวกนี้จะเป็นคนตรงกล้าพูดกล้าแสดงความคิด เพราะฉะนั้นต้องเน้นการปลูกฝังคุณลักษณะความเป็นครู แล้วก็การหล่อหลอมด้านจิตใจที่จะให้เขารักในวิชาชีพครู
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี